ผู้ชมคนไหนที่สนใจอยากจะเติมเกม ผมขอแนะนำสำหรับร้าน Over Top Up ราคาถูกกว่าเติมเอง ไม่โดน refund ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีเกม อาร์ โอ วี กาลินชา เปส และเกมอื่นๆอีกมากมาย คุณผู้ชมคนไหนที่สนใจอยากจะเติมเกม ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้นะครับ
สวัสดีชาว FC Mobile ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ และสำหรับคลิปในวันนี้ผมก็จะมารีวิวสำหรับ Rivaldo นั่นเองนะเออเป็นปีกซ้ายทีมชาติบราซิลนั่นเองนะครับ ตัวนี้คือ พลังถือว่ายอดเยี่ยม อันนี้คือผม train ตันทุกอย่างเม็ดส้มนะคุณผู้ชม อัพเป็นสายฟ้านะแล้วก็จะมีอัพเป็นการเลี้ยงบอลนะ เพื่อให้ Rivaldo เนี่ยมีความคล่องแคล่ว มีความพลิ้วไปกับบอลนะ อันนี้ก็จะเป็นลอมรอยเตอร์นะ เป็นความเร็วนะ Rivaldo นะครับสามารถเล่นได้ สอง ตำแหน่งก็จะเป็น แอล ดับเบิลยู แล้วก็ตำแหน่ง ซี เอ เอ็ม นั่นเองนะ ส่วนสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบหก เซน ก็ถือว่าสูงนะ มีความแข็งด้วยนะ รูปร่างสัดส่วนไปกับบอลด้วยค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะ เท้าเป็น ห้าสี่ นะ ถนัดเท้าซ้ายนะคุณผู้ชม มาพลังแฝงก็จะมียิงบันโค้งเหนือชั้น ยิงประตูจากที่ไกล Rivaldo เนี่ยผมหยิบมารีวิวเพราะว่าหนึ่งคือ เอ ไอ ฉลาดนะคุณผู้ชม work rate เป็นสูงต่ำนะคุณผู้ชมก็ถือว่า work rate ดีมากๆเลยนะ เพราะว่า มันไม่ได้ลงมาแดนกลางอะไรขนาดนั้นนะคุณผู้ชม ถามว่ามีไหมก็มีแต่ว่าน้อยจังหวะ มันก็จะอยู่ตำแหน่งในส่วนของแนวรุกซะมากกว่านะ work rate แบบนี้นะ เออวันนี้ผมจะมารีวิวนะ stat ก็ประมาณนี้เลย เทนตันทุกอย่างนะ ฝีเท้า ร้อยหกสิบหก พลังการยิง ร้อยสี่สิบหก การส่งบอล ร้อยสามสิบ การเลี้ยงบอล ร้อยหกสิบสี่ นะคุณผู้ชม แล้วก็สภาพร่างกายเนี่ย หนึ่งร้อยหนึ่ง นั่นเองนะ เออ วันนี้ผมก็จะมารีวิว Rivaldo คะแนนเต็มสิบให้เท่าไหร่ความเก่งนะ อ่าก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปนี้ฝากคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยคุณผู้ชมฝากแชร์นะ เออ Rivaldo นะคุณผู้ชม ดูจังหวะ Rivaldo นะคุณผู้ชม Rivaldo โอ้โหผิวผิวอยู่นะคุณผู้ชม ลูกนี้ผมว่าผมต้องยิงว่ะ โอ้โหติดว่ะ Rivaldo อยู่ไหน โอ้โห Rivaldo อยู่นี่ว่ะ โอ้โหไม่ได้ว่ะคุณผู้ชม โอเคไม่เป็นไรตั้งใหม่ Rivaldo อยู่ไหนวะ Rivaldo อยู่นู่นนะคุณผู้ชม โอ้โหโดนแย่งไป นิดเดียวคุณผู้ชม ฉีกซ้าย Rivaldo Rivaldo ตอกโอ้โห ไม่หายวะ Rivaldo ผมจะปั้น Rivaldo นะคุณผู้ชม Rivaldo ตอกมาลูกนี้นะคุณผู้ชม โอ้โหเลนไปหนึ่งทีโอ้โหยังมีความแข็ง แต่เรียกจุดโทษไม่ได้คุณผู้ชมอองลีอองลีอยู่นี่อองลี โอ้โห Rivaldo ยิงช้าว่ะ แต่ไม่เป็นไร โอ้โห แม่งเอ้ย น่าจะกดปั่นหลอดไปอย่างนี้นะ ผมกดบุกเลยแล้วกันคุณผู้ชม มาผู้ชมอยู่ในเกมที่สองนะ ถือว่าผมวอร์มเกมแรกอย่าไปซีเรียสมากนะผู้ชม ผมไม่ได้เน้น เออผมเน้นเกินไปนะ ทำให้ผมแบบว่า แบบยังไงอะ ก็รูปแบบเกมก็จะแบบประมาณนั้นแหละ เน้นเกินไปอะคือปั้นนักเตะเยอะเกินไปมันก็จะแบบว่า มันก็ตามนั้นแหละคุณผู้ชม อันโอเวลันยกมายกมา ปั่นโค้งๆเนี่ยถ้าผมแบบไม่ได้เล่นเกมนี้เนี่ยผมจะเล่นรูปแบบเกมค่อนข้างที่จะดีซะมากกว่านะคุณผู้ชม เนี่ยจะเป็นแบบเนี้ย ผมจะจ่ายให้ตัวที่มันทำหน้าโดยไม่ต้องไปรอพวก Rivaldo ให้มันขึ้นหน้าเพื่อเราจะปั้นอะไรแบบนี้นะคุณผู้ชม แต่ว่าผมแบบเน้นเกินไปอะแต่ว่าพยายามจะ หาไฮไลท์ให้ได้นะคุณผู้ชมเพราะว่า ผมจะหาไฮไลท์ให้ได้อยู่แล้วนะผู้ชม โอเค Rivaldo อยู่นู่นนะ โอเคไม่ได้วะ Rivaldo ต่อหายจังหวะนี้ มา มา fake shot ไปหนึ่งที สับขาลองแล้วโอ้โหติดบล็อกว่ะ ไม่ได้จุดโทษเอ้ยไม่ได้เตะมุม น่าจะโดน อันโอเวรัน ออกไป แต่ไม่เป็นไรนะถือว่าได้เห็นสเต็ป ของ Rivaldo นะว่าสเต็ปเป็นไงบ้างนะ โอเคจิ้มได้โอ้โห ได้แค่นี้วะ จังหวะนี้ต้องบีบนะผู้ชม โอเคเราได้ลูกทุ่มต่อ เราต้องหลอกศัตรูนะ วางมาตรงนี้ชิง วิ่งไปข้างหน้า Rivaldo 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 มีความเร็ว Rivaldo เรียบร้อยนะครับเท้าขวา โอ้โหถือว่าถือว่ามาว่ะคุณผู้ชมลูกแรก ก็โอเคนะ ลูกนี้ก็ถือว่าทำได้ดีนะ Rivaldo ดูดิ เนี่ยจังหวะจะโดนเบียดนะเบียดไม่ได้นะกระชากเสื้อไม่ได้ Rivaldo มันเร็วกว่าแล้วแล้วก็มีความแข็งด้วยว่าสูงนะคุณผู้ชมสูงถึงหนึ่งร้อยแปดสิบหกเซนนะอย่าลืมความสูงนี่มันมีผลต่อนักเตะเวลาเราจะเล่นนะคุณผู้ชม โอเคคุณผู้ชม เขาออกมาตรงนี้ว่ะ เปิดเปล่า โอ้โหเปิดว่ะ เราต้องค่อยๆใจเย็นนะคุณผู้ชม ผมจะวางไปตรง Rivaldo โอเค ดูความเร็วของอองลีนะคุณผู้ชมโอ้โหอองลีอองลีโอ้โห ชนกระเด็นแล้วอื้อหืออองลีแม่งก็เอาว่ะ โกงเกินไปเปล่าอองลี ดูความโกงของอองลีดิคุณผู้ชม มารีวิว Rivaldo ผมดันมารีวิวอองลีซะงั้น คืออองลีแม่งเก่งนะเว้ยเอาจริง โอ้โหสมควรที่ได้รับ มาตำแหน่งกองหน้านะโอ้ จบครึ่งแรกไปแล้วผู้ชม ชนะ สามศูนย์ นะเรานำอยู่ สามศูนย์ นะเดี๋ยวมาดูครึ่งหลังนะ Rivaldo จะลุ้นลูกที่สองได้หรือเปล่านะเดี๋ยวผมจะปั้น Rivaldo แล้ว รู้ว่ารู้สึกว่า ได้ประตูที่แบบว่าค่อนข้างที่จะพอใจนะ เออเราดู Rivaldo ก่อน โอเค แลมพาร์ดอยู่ตรงนี้นะผู้ชม Rivaldo ไปตรงนี้นะ fake shot ไปหนึ่งทีโอ้โหไม่ได้วะ เขารู้ทันวะคุณผู้ชม ขอเถอะอย่าได้อย่าปั้น Rivaldo จริงๆ โอ้โหอีซักแม่งก็โกงจัด ล้ำหน้านะผู้ชมลูกนี้ โอเคเปิดมาหา ราม ไปไม่ได้ก็ ค่อยๆเล่นนะค่อยๆส่ง ผมอยากได้มารินี่จัดเลยคุณผู้ชม เมื่อไหร่อยากได้วะเปิดได้สักทีแม่งเอ้ย ได้จะดีมากเลยคุณผู้ชม ผมจะปั้น Rivaldo นะ Rivaldo ไปข้างหน้าแล้วตอกหนึ่งที แล้วเลนเช้ง แม่งเอ้ยติดเซฟ Rivaldo ผมยังอยู่นะ Rivaldo มันจะหาช่องอยู่ หลบไปหนึ่งทีโอ้โห ลูกนี้เสียฟาวว่ะคุณผู้ชม <laughs> เอ้ยลูกนี้เราได้ฟาวว่ะ เคก็ได้ฟาวอยู่ Rivaldo เรียกลูกฟาวโอ้โห ติดเซฟว่ะ ประตูแม่งโคตรเหนียวเลยฝั่งนู้น ใช้ใครวะโกเบลเหรอ โหว่าแล้วโกเบล แม่งก็ว่าไม่เหนียว เฮ้ยอย่าปั้น Rivaldo ว่ะขอเถอะ Rivaldo อ่ะ Rivaldo อ่ะ Rivaldo ได้ไหม จังหวะนี้คุณผู้ชม ไปละไปละ Rivaldo โอ้โห แม่งแดงแล้ววะ ทันปะวะ เฮ้ยโอ้โหล้มทำไมวะ แลมพาร์ด ชนะว่ะคุณผู้ชมเกมที่สองนะ ผมก็ได้เห็นจังหวะ Rivaldo นะ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะมีผลนะต่อเกมนะ เออ ก็โอเคใช้ได้นะคุณผู้ชม Rivaldo ส่องไกลโอ้โหแต่ได้อยู่ แลมพาร์ดเอาประตูให้คุณผู้ชม วิ่งไกลก็หวาดเสียวเลยนะ Rivaldo เนี่ยดูดิ ง้างซ้ายโอ้โหแต่มันชนเสาดิโอ้โหแต่ไม่เป็นไรคุณผู้ชมมีแลมพาร์ดมาซ้ำประตูให้นะเออจังหวะไกลก็มีได้ลุ้นนะ Rivaldo เท้าก็ยิงหนักแล้วนะเป็นเรื่องปกติ ผมก็จะมาสรุป Rivaldo อัดในคลิปเทปนี้แล้วก็จากที่ลองมาหลายๆเกมความรู้สึกเป็นยังไงบ้างสำหรับในเรื่องของความเร็วเนี่ยผมก็มองว่าให้ เก้าจุดห้า กัน มันอาจจะเร็วไม่ขนาดนั้นนะเออแต่ก็ผมมองว่ามันก็จี๊ดจ๊าดดีนะให้ เก้าจุดห้า ไปนะ ความคมเนี่ยก็ถือว่าคมใช้ได้นะจังหวะการยิงตัดหรือว่าจะเป็นการหักบอลปั่นอย่างเงี้ยผมมองว่า Rivaldo คมนะผมให้สิบดีกว่านะอันนี้คือจากที่เล่นมานะความรู้สึกความผิวนี่ต้องให้สิบอยู่แล้วนะจังหวะ fake shot บอลจะติดเท้าไม่หลุดออกจากบอลนะไปกับบอลค่อนข้างที่จะไปได้ดีนะมันจะบอลไม่ทะเลถลายนะแบบว่าบอลค่อนข้างที่จะติดเท้าเลยนะมันจะไม่หลุดเท้าเหมือนบางตัวนะผมมองว่าโดยรวมก็ถือว่า Rivaldo เนี่ยให้ เก้าจุดห้า เต็มสิบนะคุณผู้ชมโดยรวมที่เล่นมาทั้งหมดเออก็มารีวิวประมาณนี้เลยนะความรู้สึกที่เล่นมาถึงรูปแบบเกมมันอาจจะยิงน้อยนะคุณผู้ชมแต่ว่าถ้าคุณผู้ชมเนี่ยเอามาลองเล่นในเออในโหมดตรงเนี้ยคุณผู้ชมจะรู้ว่า เอ ไอ แม่งโคตรดีเลยความรู้สึกนะในโหมดตรงนี้สามารถไปเล่นได้ค่ายเฟ้นหานะเออผมแนะนำให้เล่น ที โอ ที วาย สองพันยี่สิบห้า ดีกว่านะที่จะมีแผนแบบนี้นะเออเดี๋ยวผมจะให้ดูก่อน line up นี่ความรู้สึกส่วนตัวผมผมมองว่า Rivaldo แม่งเก่งนะเออเก่งใช้ได้เลยนะก็ไปลองเล่นตามกันได้นะคุณผู้ชมอ่ะคลิปนี้ก็มีประมาณนี้เลยนะใครอยากให้ผมทำอะไรนะคอมเมนต์เอาไว้ใต้ล่างคลิปนี้เดี๋ยวก็จะมาตอบกับคอมเมนต์ให้ส่วนคลิปนี้ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน
Jack it up.